เสียงปืนยังได้ยินอยู่เป็นระยะระยะนะครับ สถานการณ์ตอนนี้บอกตรงๆว่าน่ากังวลมากครับ วันนี้ 28 กรกฎาคม 2025 อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะถึงเส้นตายหยุดยิงแล้วนะครับ ตามข้อตกลงที่กัวลาลัมเปอร์
ค่ะ ชั่วโมงสำคัญจริง
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเลยที่เขาวิเคราะห์กันถึงชั่วโมงสุดท้ายก่อนเส้นตายเนี่ยบรรยากาศมันไม่นิ่งเลยนะครับ
ๆ ดูตึงเครียดมาก
ครับ แม้จะมีข้อตกลงหยุดยิง แต่ภาพที่เราเห็นคือคนยังอพยพกันอยู่เลย เร่งรีบมาก มันสะท้อนว่าสถานการณ์มันเปราะบางจริง
ค่ะ แล้วรายงานจากภาคพื้นดินเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ๆ ครับ ข้อมูลที่รวบรวมมาเนี่ยชี้ว่ายังปะทะกันอยู่เรื่อย ๆ เลยนะครับ โดยเฉพาะจุดที่ต้องจับตาเป็นพิเศษ อย่างแถวภูมาเขือ ปราสาทตาเมือน แล้วก็แนวป่าดงรัก
พื้นที่ละเอียดอ่อนทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วภาพที่น่าห่วงคือประชาชนทั้งสองฝั่งเลยนะ ยังหนีกันอยู่ มีรายงานว่าหมู่บ้านบางแห่งนี่ไฟไหม้เสียหายเลยจากการยิงปะทะกัน
โห อาวุธหนักเลยสิคะเนี่ย
ครับ ซึ่งมันเป็นภาพที่แบบว่าขัดแย้งกับเรื่องหยุดยิงมากๆเลยครับ
ค่ะ ในส่วนของท่าทีฝ่ายไทยนะคะ ข้อมูลวิเคราะห์ตรงกันว่าเราตรึงกำลังเต็มรูปแบบ
เต็มรูปแบบเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คือเตรียมพร้อมสูงสุด มีทั้งโดรน มีเครื่องบินลาดตระเวน คอยจับตาดูตลอดเวลา แต่ที่สำคัญที่สุดเลย คือเหมือนไทยกำลังรอสัญญาณชัดๆ จากทางกัมพูชานะคะ
สัญญาณที่ว่านี่คืออะไรบ้างครับ
ก็คือต้องเห็นจริง ๆ ว่าหยุดยิงปืนใหญ่แล้วนะ เริ่มถอนกำลังออกจากแนวรบ หรือว่ามีการเปิดช่องทางสื่อสารกันระหว่างทหารจริง ๆ จังๆ
อืม
ถ้าสัญญาณพวกนี้มันไม่มาก่อนถึงเส้นตายเนี่ยบทวิเคราะห์ก็มองว่ามีความเป็นไปได้ที่ไทยอาจจะต้องตอบโต้เพื่อป้องกันตัวเอง
หรืออาจจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อกดดันก่อนหมดเวลา
ค่ะ ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันค่ะ อาจจะเปิดแนวรบใหม่บางจุดเพื่อกดดัน
น่าสนใจครับที่ไทยรอดูสัญญาณ แต่ข้อมูลฝั่งกัมพูชาเนี่ยกลับเหมือนส่งสัญญาณที่มันขัดกันอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ซับซ้อนมาก
คือทางการเมืองเหมือนจะบอกว่าพร้อมหยุดยิงนะ แต่พอไปดูปฏิบัติการจริง ๆ เนี่ยแหล่งข่าวภาคสนามเขาบอกว่า ยังไม่เห็นถอนฐานราบออกจากแนวป่าชัดเจนเลย
เอ้าเหรอคะ
ครับ แถมยังมีรายงานเรื่อย ๆ อีกว่า มีกองกำลังไม่รู้ฝ่ายไหน แทรกซึมเข้ามาอีก แล้วที่น่าห่วงมากๆเลยคือ มีการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ อย่างโรงส่งน้ำที่ศรีสะเกษของไทยเราเนี่ยครับ
โห อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับ ข้อมูลบางแหล่งถึงกับตั้งข้อสังเกตเลยว่า เอ๊ะ หรือว่ากองทัพกัมพูชาบางหน่วย อาจจะไม่ได้ทำตามคำสั่งจากส่วนกลางหรือเปล่า
ประเด็นนี้อันตรายมากเลยนะคะ คือถ้าคำสั่งไม่ชัด หรือนโยบายกับปฏิบัติมันสวนทางกันเนี่ย สถานการณ์มันก็ยิ่งเปราะบาง
ครับ แล้วนานาชาติล่ะครับ เขาเคลื่อนไหวอะไรบ้างไหม
โอ้โห แรงกดดันเยอะเลยค่ะ สหรัฐนี่ถึงขั้นขู่เลยนะคะ ว่าจะตัดสิทธิ์ทางการค้าถ้ายังไม่หยุดยิงตามเส้นตาย
แรงมากนะครับนั่น
ค่ะ ส่วนจีนแม้จะบอกว่าวางตัวเป็นกลาง แต่ก็มีส่งเรือเข้ามาใกล้ๆอ่าวไทยเหมือนกัน ก็มองกันว่าเป็นการกดดันแบบอ้อม
กดดันทั้งสองฝ่ายเลย
ใช่ค่ะ ส่วนมาเลเซียที่เป็นคนกลางหลักเนี่ยก็ทำงานหนักมาก มีรายงานว่าโทรคุยกับผู้นำทั้งทหารทั้งพลเรือนของทั้งสองประเทศแทบจะทุกครึ่งชั่วโมงเลยค่ะ
พยายามสุดๆเลยนะครับ
ค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่าหยุดยิงจริง แต่ดูเหมือนว่าแรงกดดันภายนอกมันยังไม่สามารถคลี่คลายความตึงเครียดที่หน้างานได้ทันทีนะคะ
พอสถานการณ์มันดูไม่แน่นอนสัญญาณก็ขัดแย้งกันแบบนี้เนี่ย แหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา เขาลองประเมินสถานการณ์ที่เป็นไปได้ในชั่วโมงสุดท้ายนี่น่าสนใจมากครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
เขาให้น้ำหนักสูงมากเลยนะ 70%ว่าอาจจะยังมีการยิงปะทะกันหนักๆอีกรอบก่อนถึงเส้นตายจริง
70%เลยเหรอคะ สูงมาก
ครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นข้อตกลงอาจจะล่มไปเลยก็ได้ แล้วก็มีอีก 50%ที่อาจจะเกิดการยั่วยุกันในเขตพลเรือน หรือใกล้ๆวัด ใกล้ๆโบสถ์อะไรแบบนี้
เพื่อปลุกปั่นอารมณ์สินะคะ
ใช่ครับ ส่วนโอกาสที่แบบจะเห็นภาพทั้งสองฝ่ายถอนกำลังพร้อมกัน มีถ่ายทอดสดให้ดูเนี่ยเขาให้แค่ 30%เอง
อืม น้อยเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็ยังมีอีก 40%ที่อาจจะมีเหตุไม่คาดฝัน เช่น ลอบวางระเบิด บุกฐานทหาร ส่วนโอกาสที่ผู้นำสองประเทศจะออกมาแถลงร่วมกันยืนยันการหยุดยิงเนี่ยต่ำมากแค่ 20%
โห ตัวเลขพวกนี้มันสะท้อนความไม่แน่นอนจริง ๆ ค่ะ ถ้าสรุปจากข้อมูลทั้งหมด แก่นของสถานการณ์ชั่วโมงสุดท้ายนี่ มันคือสิ่งที่เขาเรียกว่า เดิมพันบนความเชื่อใจเลยนะคะ
เดิมพันบนความเชื่อใจ
ใช่ค่ะ คือต่างฝ่ายต่างรอดูให้อีกฝ่ายเริ่มก่อน จะหยุดยิงก่อนไหม จะถอนกำลังให้เห็นก่อนไหม ความลังเล ความไม่ชัดเจน หรือตัดสินใจช้าไปนิดเดียวในภาวะแบบนี้เนี่ย มันอันตรายมาก
ครับ มันเปิดช่องว่าง
ใช่ค่ะ เปิดช่องให้เข้าใจผิด หรือให้พวกที่ไม่ต้องการสันติภาพสร้างเรื่องให้มันรุนแรงขึ้นมากก่อนถึงเวลาหยุดยิงจริง ๆ แล้วถ้าครั้งนี้มันล่มนะคะ ผลกระทบมันไม่ใช่แค่ไทยกับกัมพูชา แต่ความน่าเชื่อถือของอาเซียนในฐานะคนกลางไกล่เกลี่ยก็สั่นคลอนไปด้วย
ชัดเจนเลยครับว่าสถานการณ์ตอนนี้ เปราะบางอย่างที่สุดจริง ๆ การหยุดยิงนี้เหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้ายเลย ทุกอย่างขึ้นอยู่กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้แล้วล่ะครับ
ค่ะ และเรื่องที่น่าคิดต่อนะคะ จากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ คือสถานการณ์ที่มันตึงเครียดจนถึงวินาทีสุดท้ายแบบนี้เนี่ย มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับข้อตกลงสันติภาพโดยรวมบ้าง
อืม
โดยเฉพาะเมื่อความไว้วางใจกันในสนามรบจริง ๆ หรือความชัดเจนของสายการบังคับบัญชาของทั้งสองฝ่าย มันอาจจะยังเป็นปัญหาพื้นฐานที่ยังแก้ไม่ตกจริง ๆ ก็ได้นะคะ ซึ่งก็น่าติดตามต่อไปค่ะ